กับดักหนี้มังกร 10 ประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดในโลก มีชาติอาเซียนติดบ่วงด้วย เวลาพูดถึงมหาอำนาจโลก คุณนึกถึงใคร สหรัฐ รัสเซีย หรือจีน แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากจีนจะเป็นมหาอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจแล้ว พวกเขายังทรงอิทธิพลในอีกบทบาทหนึ่งด้วย นั่นก็คือเจ้าหนี้รายใหญ่ของโลก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกลยุทธ์ทางการเงินของจีนที่ใช้เงินกู้เป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลทั่วโลก ผ่านโครงการมหึมาอย่าง Belt and Road Initiative หรือ BRI ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากำลังเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจโลกอย่างเงียบๆ แอบกระซิบมีประเทศในอาเซียนตกอยู่ในห้วงหนี้นี้ด้วย จนหลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะเป็นกับดักหนี้ที่อาจจะนำไปสู่การสูญเสียอธิปไตยได้ในที่สุด มาดูกันว่า 10 ประเทศไหนบ้างที่ติดหนี้จีนมากที่สุด และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับทุกคนรวมถึงประเทศไทยด้วย อันดับ 10 ไนจีเรีย เป็นหนี้ 4,292 ล้านดอลลาร์ ไนจีเรีย ประเทศในแอฟริกาตะวันตก มีประชากรมากถึง 237 ล้านคน คุณรู้ไหมว่าไนจีเรียเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของทวีปแอฟริกา แต่กลับมีคนยากจนมากที่สุดในโลก เงินกู้จากจีนถูกใช้ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าทั่วประเทศ ระบบน้ำประปาแบบใหม่ เครือข่ายรถไฟความเร็วสูง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือบริษัทจีนเป็นผู้รับเหมาหลักในทุกโครงการ และใช้แรงงานจีนเป็นหลักอีกด้วย ทั้งนี้ไนจีเรียมีอัตราว่างงานสูงถึง 33% ต้องมาดูกันครับว่าใครได้ประโยชน์จริงๆจากเงินกู้ก้อนนี้ อันดับ 9 อียิปต์เป็นหนี้ 5,214 ล้านดอลลาร์ อียิปต์เป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กำลังเผชิญวิกฤตหนี้สาธารณะจนเกือบล้มละลาย จีนไม่ได้เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของอียิปต์แต่มีบทบาทสำคัญในโครงการยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่มูลค่า 58,000 ล้านดอลลาร์ และยังมีโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เอลดาบามูลค่า 30,000 ล้านดอลลาร์ อีกทั้งยังมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมทะเลแดงกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกด้วย จุดพลิกผันสำคัญหลังจากเข้าร่วมกลุ่มบริกที่นำโดยจีนและรัสเซีย อียิปต์ได้พยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐและหันมาใช้เงินหยวนในการค้าขายมากขึ้น รู้หรือไม่ว่าอียิปต์กำลังเจรจาให้จีนรับชำระหนี้ในสกุลเงินปอนด์อียิปต์แทนดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระเงินตราต่างประเทศที่ขาดแคลนได้ อันดับ 8 สปป.ลาว เป็นหนี้ 5,246 ล้านดอลลาร์ นี่คือประเทศแรกในอาเซียนที่ติดอันดับหนี้จีน ลาว ถือเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรเพียง 7.8 ล้านคน แต่แบกรับหนี้ก้อนโตจากจีน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข เพราะหนี้ของจีนคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของลาว โครงการต่างๆที่ใช้เงินกู้จากจีนได้แก่ 1. รถไฟความเร็วสูง ลาวจีน มูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์ ใหญ่กว่า GDP ของลาวในตอนที่กู้อีกด้วย 2. เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลายแห่งที่ส่งไฟฟ้าขายกลับไปยังจีนเป็นหลัก 3. ถนนทางหลวงเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆ นอกจากเงินกู้ของจีนแล้ว ยังมีวิกฤตการณ์ค่าเงินกีบลาวดิ่งร่วงลง 30% เงินเฟ้อพุ่งกว่า 25% และทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือเพียงพอจ่ายค่านำเข้าได้แค่เพียง 1 เดือนเท่านั้น ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจก็คือ ภาระการชำระหนี้รถไฟลาวจีนสูงถึง 1,200 ล้านดอลลาร์ต่อปี ขณะที่รายได้ของรัฐบาลลาวทั้งปีมีเพียง 3,700 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ลาวจำเป็นที่ต้องทำตามเงื่อนไขของจีน ไม่อย่างนั้นอาจจะสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจก็เป็นได้ อันดับ 7 บังกลาเทศเป็นหนี้ 6,053 ล้านดอลลาร์ บังกลาเทศแม้จะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดในโลก แต่กลับมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ล้าหลัง น่าสนใจว่าเมื่อเทียบกับอันดับอื่นๆ หนี้จีนของบังกลาเทศคิดเป็นเพียง 7% ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดเท่านั้น ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อบังกลาเทศได้ยกเลิกโครงการท่าเรือน้ำลึกมูลค่า 14,000 ล้านดอลลาร์ที่จีนกำลังสร้าง หลังพบว่ามีการบิดเบือนต้นทุนโครงการให้สูงขึ้นกว่าความเป็นจริงถึง 6 เท่า รัฐบาลบังกลาเทศเริ่มระมัดระวังการกู้เงินจากจีนมากขึ้น หลังเห็นบทเรียนจากศรีลังกาที่ต้องยกท่าเรือให้จีนเช่ายาวนานถึง 99 ปี เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ก้อนนั้นได้ อันดับ 6 แซมเบีย เป็นหนี้ 6,078 ล้านดอลลาร์ แซมเบียเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทองแดง แต่กลับเป็นประเทศแรกในแอฟริกาที่ผิดนัดชำระหนี้ในยุคโควิด -19 ในปี 2020 แซมเบียได้ประกาศผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรรัฐบาล หลังจากไม่สามารถชำระดอกเบี้ยได้ตามกำหนด เบื้องหลังวิกฤตครั้งนี้มาจากการลงทุนจากจีนในแซมเบียที่มีรูปแบบที่น่าสนใจ 1. จีนให้กู้เงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน 2. แซมเบียใช้ทรัพยากรทองแดงเป็นหลักประกัน 3. เมื่อไม่สามารถจ่ายได้จีนได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าดำเนินงานเหมืองแร่แทนนั่นเอง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ IMF เพิ่งเปิดเผยว่าแซมเบียมีหนี้ต่อจีนสูงกว่าที่เคยรายงานไว้ถึง 3 เท่า นี่คือการปกปิดข้อมูลหนี้ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่กู้เงินจากจีน อันดับ 5 เคนยาเป็นหนี้ 6,686 ล้านดอลลาร์ เคนยาประเทศในแอฟริกาตะวันออกที่หลายคนรู้จักจากนักวิ่งมาราธอนระดับโลกกำลังวิ่งหนีหนี้สินอันมหาศาล โครงการรถไฟมาดาราคาถึงไนโรบี มูลค่า 3,800 ล้านบาท เป็นตัวอย่างของโครงการ BRI ที่มีปัญหาโดยต้นทุนการก่อสร้างบานปลายเกินงบไป 40% รายได้จากการเดินรถต่ำกว่าคาดการณ์ถึง 5 เท่า แถมยังมีภาระผูกพันในเคนยาต้องส่งสินค้าผ่านท่าเรือของตนเองไปจีน แม้จะแพงกว่าเส้นทางอื่นๆก็ตาม จุดพลิกผันสำคัญหลังเห็นปัญหาประธานาธิบดีเคนยาคนใหม่ได้ยกเลิกโครงการสนามบินนานาชาติที่กำลังจะกู้เงินจากจีนอีก 3,700 ล้านดอลลาร์ ข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งก็คือ รัฐบาลเคนยาต้องใช้เงินรายได้กว่าครึ่งหนึ่งเพื่อชำระหนี้ทำให้งบประมาณสำหรับการศึกษาและสาธารณสุขถูกตัดลงอย่างมาก อันดับ 4 เอธิโอเปีย เป็นหนี้ 6,822 ล้านดอลลาร์ เอธิโอเปียเป็นอีกประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,000 ปี กำลังเผชิญกับหนี้สินที่ท่วมท้น เกือบ 50% ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของเอธิโอเปียตกเป็นของจีน โดยเงินกู้ถูกนำไปใช้ในโครงการขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเรเนซองส์แกรนด์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และทางรถไฟเชื่อมกรุงแอดดิสอาบาบากับประเทศเพื่อนบ้านจิบูตี รวมถึงโครงข่ายโทรคมนาคมที่ควบคุมโดยบริษัทหัวเว่ยและ ZTE และยังมีความหายนะซ้ำซ้อนจากสงครามการเมือง การระบาดของโควิด-19 และภัยแล้งรุนแรง ทำให้เอธิโอเปียไม่สามารถชำระหนี้ได้ ต้องร้องขอการปรับโครงสร้างหนี้ และมีข้อมูลเชิงลึกที่จีนกำลังใช้ฐานทัพในจีบูติ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ติดหนี้จีนมากเช่นกัน เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการควบคุมเส้นทางการค้าทางทะเลจากแอฟริกาไปยังตะวันออกกลางและยุโรป อันดับ 3 ศรีลังกาเป็นหนี้ 8,842 ล้านดอลลาร์ศรีลังกาถือเป็นกรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุดของกับดักหนี้จีนที่นำไปสู่วิกฤตการณ์เศรษฐกิจและการเมืองครั้งใหญ่ ปี 2022 ศรีลังกาล้มละลาย ประชาชนออกมาประท้วงใหญ่ จนประธานาธิบดีต้องหนีออกนอกประเทศ มาถึงเบื้องหลังวิกฤตเกิดจากท่าเรือฮัมบันโตตาที่ศรีลังกาต้องยอมให้จีนเช่า 99 ปี เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้ รวมถึงสนามบินนานาชาติมัสตาลาที่ได้ชื่อว่าเป็นสนามบินที่ว่างเปล่าที่สุดในโลกและยังมีโครงการเมืองท่าโคลัมโบสร้างบนที่ดินถมทะเลที่จีนได้สิทธิควบคุม จนทำให้ศรีลังกาต้องหาความหวังใหม่หลังการเจรจายาวนานในเดือนมีนา 2024 ศรีลังกาได้บรรลุข้อตกลงปรับโครงสร้างหนี้กับจีน ซึ่งจะช่วยให้ประเทศฟื้นตัวจากวิกฤตบทเรียนสำคัญครั้งนี้ทำให้ศรีลังกาเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆประเทศเห็นถึงอันตรายของการกู้เงินโดยไม่มีการวางแผนชำระคืนที่ชัดเจน อันดับ 2 แองโกลาเป็นหนี้ 21,000 ล้านดอลลาร์ แองโกลาผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในแอฟริกา คือตัวอย่างของประเทศที่แลกทรัพยากรกับเงินกู้ของจีน กลยุทธ์การให้กู้เงินพิเศษของจีนใช้รูปแบบเงินกู้แลกน้ำมัน โดยแองโกลาได้กู้ยืมเงินจากจีนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยแองโกลาชำระคืนด้วยการส่งออกน้ำมันดิบไปยังจีนโดยตรง และจีนได้แหล่งน้ำมันที่มั่นคง ขณะที่แองโกลาต้องพึ่งพาราคาน้ำมันที่ผันผวน ส่งผลให้เกิดวิกฤตเมื่อราคาน้ำมันตกต่ำในช่วงที่ผ่านมา แองโกลาไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด และต้องขอปรับโครงสร้างหนี้มาดูข้อมูลที่น่าสนใจ แองโกลาเป็นประเทศแอฟริกาแรกๆ ที่ใช้เงินหยวนในการซื้อขายระหว่างประเทศแทนดอลลาร์สหรัฐตามนโยบายส่งเสริมของจีน อันดับ 1 ปากีสถานเป็นหนี้ 16,599 ล้านดอลลาร์ ปากีสถานครองแชมป์ประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่ามหาศาลเกือบ 27,000 ล้านดอลลาร์ ปากีสถานเป็นประเทศยุทธศาสตร์สำคัญในโครงการ BRI เนื่องจากเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจีนกับมหาสมุทรอินเดียที่หลีกเลี่ยงช่องแคบมะละกา ซึ่งสหรัฐเป็นคนควบคุม อีกทั้งยังมีท่าเรือกวาดาที่เป็นประตูสู่ตะวันออกกลาง ที่เป็นพันธมิตรสำคัญของจีนในการถ่วงดุลอิทธิพล ในปากีสถานยังมีวิกฤตซ้อนวิกฤตที่กำลังต้องเผชิญ กับค่าเงินรูปีร่วงลง 40% ในช่วง 2 ปี บวกกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้น 27% ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือพอจ่ายค่านำเข้าได้เพียง 2 เดือน ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ ธนาคารโลกเพิ่งระบุว่าปากีสถานอาจต้องใช้เวลาถึง 50 ปีในการชำระหนี้ที่เกิดจากโครงการระเบียบเศรษฐกิจจีนปากีสถาน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียน นอกจาก 10 ประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดในโลกแล้ว ยังมีประเทศเพื่อนบ้านไทยอีกหลายประเทศที่ติดกับดักหนี้จีน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาอันดับที่ 11 40,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเกือบ 40% ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมด ต่อมาคือเมียนมาหนี้จีนมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะในด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงเวียดนาม แม้ว่าตัวเลขหนี้จีนไม่สูงมากนัก แต่รัฐบาลเวียดนามก็ต้องระมัดระวังอย่างมากกับการกู้เงินจากจีน ที่น่าสนใจในบรรดา 10 ประเทศอาเซียน มีเพียง 2 ประเทศเท่านั้นที่ไม่มีหนี้กับจีน นั่นก็คือประเทศไทย แม้ว่าจะเข้าร่วมโครงการ BRI แต่ไทยไม่ได้กู้เงินจากจีน ส่วนใหญ่ใช้เงินจากงบประมาณประเทศ หรือกู้เงินภายในประเทศ และอีกประเทศก็คือสิงคโปร์ เป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศ อย่างน้อยประเทศไทยก็มีวินัยทางการเงิน เพราะว่ามีกฎหมายการเงินการคลังที่เข้มงวดหลังบทเรียนจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2040 ทำให้มีการควบคุมหนี้ต่างประเทศอย่างระมัดระวัง จากตัวเลขหนี้มหาศาลของ 10 ประเทศที่เราได้เห็น มีบทเรียนสำคัญที่ทุกคนควรจะต้องทราบ 1. กับดักหนี้ของจีนไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ใช้อำนาจทางการเงินขยายอิทธิพล 2. หนี้ที่มองไม่เห็น หลายประเทศมีหนี้จีนมากกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการ เพราะสัญญาเงินกู้มักมีข้อกำหนดห้ามเปิดเผยรายละเอียด 3. การพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติเป็นความเสี่ยงสูง เพราะราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีความผันผวน 4. ประเทศที่มีวินัยทางการคลัง เช่นไทยและสิงคโปร์สามารถรักษาอธิปไตยทางเศรษฐกิจไว้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าประเทศไทยควรมีสัมพันธ์กับจีนในรูปแบบใด และเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเผชิญกับวิกฤตหนี้ครั้งนี้ แล้วพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยว่าเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรในครั้งต่อไป แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้า